สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผมสำหรับวันที่ 21 แอดมินให้อยู่ที่ 7 นะครับผมวิ่งรูด 3 กับ 4 สำหรับแนวทางที่ออกนะครับผม 8 7 7 2 8 9 สำหรับ 87 นะครับผมจะเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 72 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 289 เป็นชุด 3 ตัวบน แนวทางเข้า 7227 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 87 ทางสปป.ลาวจะเอา 87 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 8 5 9 4 7 1 แอดมินจะให้อยู่ที่ 8 วิ่งรูด 7 แล้วก็ 9 8 มี 8 1 8 2 8 3 8 4 และก็ 8 6 สำหรับ 7 นะครับผม 71 73 74 75 76 หรือว่า 79 นะครับผม สำหรับ 9 มี 91 92 93 94 และก็ 96 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 88 77 แล้วก็ 99 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 451 ชุดวินในตารางนะครับผม 583 986 874 196 295 แล้วก็ 789 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 81 82 แล้วก็ 83 สำหรับ 7 มี 71 74 76 79 นะครับผม สำหรับ 9 มี 93 94 แล้วก็ 96 เบิ้ล 88 77 3 ตัว 451 986 874 295 แล้วก็ 789 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ